ตอนนี้พวกเราก็อยู่ในทะเลนะครับ
นี่
พวกเราก็จะวิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอไบโอมนะฮะ ที่พวกเราตามหา
อุ้ยอ่ะ อุ้ยปุ๊บจบอ่ะ
ไบโอมต้นไม้ที่ใหญ่ๆนะ แต่นี่มันไบโอมไม่นี่นี่หว่า ไปต่อไปต่อ
เอาไทเกอร์เรือแตกอ่ะ
เรือแตกก็ใช้อันที่สองดิ
ไทเกอร์อยู่ไหน
เรือเราแตกวะ
ไม่นะ
โอเค งั้นเดี๋ยวพวกเราจะเดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยวขอตัดต่อต่อ หลังจากที่เราเดินมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมง เอ้ยไม่ใช่ 5 วันของ Minecraft นะครับ 5 วันของ Minecraft นะครับ พวกเราก็เจอแต่แกะกับหมูครับอยู่ในนี้ครับ sugar cane นะครับ เคครับ เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อหมูได้สามก้อนเลยนะ ก็คือไม่ได้เจออะไรนะครับ ก็คลิปนี้ก็คือถือว่าเป็นคลิปผจญภัยบางอย่างนะครับ แล้วก็จะมาจบคลิปยังไงนะครับ พี่เราจะมาจบคลิปแบบนี้นะครับ คลิปเยอะแล้วนะ เลือ ตายแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ